โอ้อุ้ยโดนอุ้ยโดน ตายแล้ว โอ้โห เห็นช็อตกัดไหมเนี่ยกัดแล้วมันดึงเลยนะครับติดเลย โอ้โห ไซส์สวยครับกบยางมันตับครับกัดแบบไม่ต้องส่งนะครับกัดปุ๊บมันพาดึงไปเลยก็ วิสวนเลยครับ โอเค กบยางมันตับสีเหลืองนะครับ กัดเข้าเลยครับกัดเข้าตัวเบ็ดเลย นี่ครับ เต็มหน้ากล้องเลย นี่ครับ กบยางมันตับสีเหลืองนะครับ มีติดกระเป๋าไว้ครับรู้เรื่องครับหมายนี้ครับโอเคครับกบยางมันตับสีเหลืองนะครับ สุดยอดมากครับ